ทำไข่ใส่รังเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะขนาดวันนี้อีนางน้องมนไอสี่ยังเล่าให้ฟังบอกว่า ทำไข่แตกเต็มเลยทีนี้
สวัสดีครับป๋าหนองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีหน้ากล้องหน่อยป๋าหนองสวัสดีหล่อๆครับสวัสดีครับทำไมป๋าหนองใส่เสื้อสวยจังวันนี้
ครับผม พรุ่งนี้จะนำไข่ทั้งวัดบึงตำบลวังแดงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับก็ร่วมอนุโมทนาสาธุ เราต้มถึงไหนกันแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงขึ้นมาแล้ว
เนี่ย อันนี้ได้ครึ่งทางอย่าง
ครึ่งแล้วเกินแล้ว
เราหมดไปสามกลมแล้ว
ฮะ
คนเริ่มไม่
มา
ผู้โชคดีบอกเลย
<laughs> น้ำท่วมเหรอเนี่ย
สามหมื่นห้าไม่ขายขายหมื่นบาท
กับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่นี่นะวันนี้เราจะมีกิจกรรมกันครับพรุ่งนี้เรา อ่าช่วงนี้เป็นเทศกาลออกพรรษาครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลออกพรรษาครับก็เลยว่านัดกับเพื่อนๆว่า จะไปทอดกฐินกันครับที่วัดบุญรัตนา ที่วัดบุญอะไรสักอย่างเนี่ยครับก็เลย วันนี้ ก็เลยนัดกันว่าจะทำ ถวายไข่หนึ่งพันฟองครับ พรุ่งนี้จะว่าจะไปถวายไข่หนึ่งพันฟองที่วัดบุญครับแถวอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ และก็เบื้องต้นเราก็จะมาแบบว่าจะมานัดกัน ต้มไข่กัน ต้มไข่กันที่บ้านทนายป้อมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปทำกิจกรรมกันตั้งแต่เช้า
ทำไข่ใส่รังเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะขนาดวันนี้อีนางน้องมนไอสี่ยังเล่าให้ฟังบอกว่า ทำไข่แตกเต็มเลยทีนี้ รอได้ไข่ใหญ่ มันกลับบ้านมันไม่กลับหรอกไม่เอารังนี้มานอนนี่ไง
เราต้มถึงไหนกันแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงขึ้นมาแล้ว
เนี่ย อันนี้ได้ครึ่งทางอย่าง
ครึ่งแล้วเกินแล้ว
เราหมดไปสามกลมแล้ว
ฮะ
คนเริ่มไม่ไหวแล้วใช่ไหม
คนเริ่มหยิบไข่ไม่ถูกครับ
ห้าร้อยฟองแล้วเราหมดไปสามกลมแล้ว
ต้มได้ห้าร้อยฟองแล้วหมดไปสาม
ตก ตกลงเราไปทำบุญนะ เราไปทำบุญนะ โอ้ นี่ครับ ผู้ช่วยพ่อครัวอีกคนหนึ่ง ขอให้ บุญหนุนส่งให้ร่ำให้รวยครับ
เอาสาธุสาธุ
ให้ร่ำให้รวยครับ ทีมงานของเรา
รุ่นนี้รุ่นนี้ไม่รองรับไอ้นี่ Google แล้ว
เราก็เตรียมไข่มา หนึ่งพัน ฟองครับ
เออเออ
เพื่อจะไปแจกจ่าย ในวันพรุ่งนี้
เอ้ยคนเขาไม่เลือกหรอกไม่
เขาไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกัน
เออ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยนัดวันนัดเวลากันอีกทีครับว่าจะไปกันกี่โมง นี่ครับ แต่นี้เป็นวันทำกิจกรรมกัน ต้มไข่หนึ่งพันฟองไปถวายครับ ไปไม่ใช่ไปถวายครับไปแจกครับ ไปแจกญาติโยมทั้งหลายสวัสดีครับป๋าหนองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีหน้ากล้องหน่อยป๋าหนองสวัสดีหล่อๆครับสวัสดีครับทำไมป๋าหนองใส่เสื้อสวยจังวันนี้
สวัสดีครับ ครับผม พรุ่งนี้จะนำไข่ทั้งหมดร้อยใบ เอ้ยหนึ่งทั่วทีหนึ่งพันใบหนึ่งพันฟอง
หนึ่งพันฟอง ครับ
ไปถวายที่วัด
วัดอะไรครับป๋าหนอง
วัดอะไรนะ
จำชื่อได้ไหม
ไปไปถวายที่วัดอะไรครับพรุ่งนี้ฮะ ม่อนม่อน ม่อน ไปถวายถวายวัดอะไรพรุ่งนี้
วัดบึงครับวัดบึง
วัดวัดบึง
นี่
หลวงพ่อเพยวัดบึง
มีประวัติเป็นมาไงครับวัดนี้
อำเภออะไรครับอำเภออะไร
ท่าเรือท่าเรือ
เออ
อำเภอท่าเรือ
ไปเออไปไปถ่ายที่ วัด วัดบึงตำบลวังแดงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับป๋าน้อง
เพื่อ สมทบทุนสร้างวิหารหลวงพ่อโตครับ
ครับ ครับ
ในช่วงที่ทอดกฐิน
อืม นี่ครับเพื่อนๆครับ วัดบึงรัตนาราม ตำบลวังแดงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเพื่อนๆครับ กำหนดนัดหมายของเรายังไง
ฮะ
ไปกี่โมง
ผมก็ตื่นตีห้า
ออกออกจากนี้เจ็ดโมงไปถึงนู้นประมาณเก้าโมง
อ๋อครับ ไปทำโรงทานเลยเนาะอืม
หรือว่าจะเก็บไว้สักหน่อยก็ได้เผื่อใครอยากกิน
ครับ ครับ
นี่เห็นไหมเนี่ยบ้านขายของเนี่ยทำวัดอย่างเงี้ยบ้านขายของเห็นไหมเนี่ย
อืม
วัดเป็นเนี่ย
อืม
ทนายค่าไข่มันสามพันสองสามสิบนะเดี๋ยว
เออ
ครับ
ผมโอนไปให้ โอนเลยดีกว่าลืม
เดี๋ยวผมช่วยห้าร้อย ค่าไข่
โอ้โทษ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 
ช่วยทำบุญ
โอ้เอ๊ะทำไมรองเท้าคู่นี้มันแปลกหรอเต็มเลย
เต็มเท้าเลยใช่ไหม
ขอให้ป้ายแดงได้โชคได้ลาภนะให้ลูกให้หลานได้ร่ำได้รวยนะ
เฮ้ยก็งวดที่แล้วก็มาแล้วไม่
ออก
เหรอ
ไม่ไม่กลับมางวดที่แล้ว
เหรอ
ไม่ใช่ออก
มาอะไรนะสาม
ไม่
สามแปด
แปดออกสี่
กลับอ่ะพี่
เราซื้อสี่แปดเต็มเลยโอ้
แปด เออออกสามแปด
ออกอะไรวะ
สามแปด
งวดเนี้ยผมจะ
ผมตามสี่แปดเหมือนเดิม
เทเต็มเต็มเต็มเลย
ก็มาแล้วตัวตัวหลังเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลดไงมันลดไปไง
เฮ้ยงวดงวดหน้าค่อยมาแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ดู
เฮ้ยมึงต่อราคากันหรือเปล่าเนี่ยตอนซื้อ
เฮ้ยนี่ก็มา ใช่ป่ะ
ครับ
เก้าสามสี่นะ ต่อราคาใครอ่ะ
เออคนขายไงมันลดลงไปแต้มนึงเห็นไหม ลดไง
เฮ้ย พี่อย่าไปฉี่ใส่ป้ายรถเขานะ
<laughs> งวดนี้โดนเต็มเต็มเลยนะ
เดินไปถึงเห็นรถป้ายแดงไปฉี่ใส่เขานะ
นี่งวดหน้ามา
เฮ้ยไปไหนได้คันนั้นน่ะ ขายไปแล้วเหรอ
ขายไปแล้ว
อันนี้ไปหลุดตรงไหน น้ำท่วมเหรอ
ผู้โชคดีบอกเลย
<laughs> น้ำท่วมเหรอเนี่ย
สามหมื่นห้าไม่ขายขายหมื่นบาท
เอาแล้วป้ายไม่ได้เอาไปเอาแต่รถไป
ไม่รู้ให้มันรวม
อ๋อไม่ได้เอาเอาแต่ป้ายเอาแต่รถไปป้ายไม่เอา
ว่าไปเยอะ
นี่เลยวางนี่เลยของเรา โอ้คนเต็มเลย ตายแล้ว โอ้โห ไม่ทันละมาไม่ทันละ นี่คนยังมาอีกเต็มเลยเนี่ยเรา เดี๋ยวจะหมดก่อน